มื้อนี้เฮาพามาเบิ่งก้อนขี้ฟ้า สีฟ้าสลับกับขาวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นก้อนๆ พี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ท้องฟ้าสวยไหมวันนี้พี่น้อง เบิ่งมันเป็นก้อนๆ ที่แรกๆ มันยังได้แตกโตเนาะ ตอนนี้มันกำลังเริ่มแตกโต พี่น้อง ก้อนขี้ฟ้าเบิ่งพี่น้อง มันเขาเอิ้นอีหยังนี่ เขาเรียกอะไรคะพี่น้องนี่ เห็นไหม ตอนนี้มันกำลังเริ่มจาง กำลังแตกโตพี่น้อง ตอนนี้แรกนั่นแบบสวยเลย ถ่ายไว้ให้เบิ่งอยู่ในคลิปวิดีโอเด้อ อยู่ในคลิปเฮาเปิดให้เบิ่งอยู่พี่น้อง เบิ่ง เฮาสิพาไปเบิ่งใกล้ๆ ท้องฟ้ามันเป็นคลื่นพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง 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 มันเป็นคลื่นอะไร คลื่นลมหนาวบ่พี่น้องเบิ่ง มันสิพัดมาเป็นแบบนี้ เบิ่ง มันสิมาตรงมุมนั่นพี่น้องนี่ ความเย็นมันสิมาตรงมุมนี่ เห็นบ่ ช่วงแรกๆ นั่นสิมาเป็นลูกๆ เป็นก้อนๆ แนวจั่งซี้น้อย ก้อนถี่ๆ พี่น้องเบิ่ง เห็นไหม จั่งซี้เขาเอิ้นมวลอากาศเย็นบ่พี่น้องเบิ่ง เห็นไหมคะ มุ่งไปหาดวงอาทิตย์ เบิ่งพี่น้อง เห็นไหม ช่วงแรกๆ เนี่ยมันสิเป็นก้อนถี่ๆ เด้พี่น้อง มันสิบ่เป็นแบบสลายแบบจางไปแนวจั่งซี้เด้ เบิ่ง มันกำลังตุ้มไปหาดวงอาทิตย์พี่น้อง เขาเรียกก้อนเมฆเป็นอะไรคะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะ เคยเบิ่งในข่าวอยู่พี่น้อง แต่เฮา มื้อนี้เราพามาชมท้องฟ้าพี่น้อง มาไลฟ์สดพาพี่น้องมาเบิ่ง ก้อนขี้ฝ้ามันจะเป็นลูกๆแนวจั่งซั้นพี่น้องเบิ่ง เป็นก้อนๆ เขาเอิ้นมวลอากาศเย็น หนาวเด้พี่น้อง ตอนนี้อากาศเย็นมาแบบแฮงแบบหนาว มาตรงมุมนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เฉียงๆไปทางนี้เป็นจีนหรือไต้หวันล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอียงไปทางนี้ อากาศเย็นลงมาพี่น้อง อุ้ย หนาว หนาวอย่างแรง หนาวมาก แต่ว่านำคนบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าสิเป็นก้อนๆแนวจั่งซี้ คืออากาศ มวลอากาศเย็นพี่น้องลงมา เฮ็ดให้หนาว พี่น้อง อากาศหนาวหนาวเด้อพี่น้องเด้อ ทุ่งนาหลังฤดูเก็บเกี่ยวพี่น้อง เหลือแต่ตอเฟือง เหลือแต่ตอซังข้าว เบิ่ง ยังหนาวอยู่พี่น้อง ยังหนาว ฝากกดไลก์กดติดตามช่องแอมบ้านชาติแหน่เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ลาไปก่อนพี่น้อง